ทำได้3 วัน
อืมครับ
ก็ทำกันเอง ดู YouTube นะแล้วก็ไปซื้อให้ลูกศิษย์ไปซื้อแผ่นใสมา
อืมครับ
ฟองน้ำยางยืดแล้วก็เย็บแม็กกัน
ครับ
ใส่น้อยลงเพราะว่าส่วนหนึ่ง
อืม
พื้นที่ที่เข้าไปบิณฑบาตนั้นปิดนะปิดทำการแล้วก็ญาติโยมก็ไม่ค่อยออกมาด้วยกับต่างจังหวัดกันด้วย
อืม
อันดับแรกคือใส่แมสแล้วเดินไปเนี่ยหายใจไม่ออก นี้ก็ไปศึกษาข้อมูลว่า น้ำลายสามารถเข้าทางตาได้ด้วยก็เลยทำ face shield เนี่ย มาใส่แล้วก็ได้ฟังนายแพทย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าถ้าใส่ face shield แล้วเนี่ยอยู่ในระยะที่ห่างกันพอสมควรเนี่ย ก็แมสยังไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็ควรจะใส่แมสเสริมเข้าไปอีก ก็อยากให้ทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะแล้วก็อยู่กับบ้านแล้วกันนะจะได้ช่วยกัน เรียกว่าอยู่บ้านช่วยชาตินะจะได้ไม่แพร่เชื้อออกไปเพราะเราก็ไม่ทราบว่าเราได้รับเชื้อหรือเปล่านะก็ฝากไปเพียงเท่านี้